สวัสดีครับวันนี้เกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K วันนี้ครับก็จะมาเปิดของรางวัลกันนะครับ ของรางวัลของอีเวนต์ล่าสมบัตินะครับ ซึ่งอีเวนต์ล่าสมบัตินั้นก็เป็นอีเวนต์ให้เราลงไปเล่นเก็บอาชิ้นส่วนแผนที่ พอครบ สามร้อย ชิ้นก็ได้ของรางวัลนะครับ ก็อีเวนต์นี้เลยอีเวนต์ล่าสมบัตินะครับ ซึ่งผมบอกไปแล้วนะครับว่าเล่นยังไงเนาะยังไงถ้าใครครับที่ยังไม่ดูหรือยังไม่เล่นเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์วิธีการเล่นเอาไว้ใต้คลิปให้นะครับ ซึ่งทีมที่ผมใช้ครับทีมที่ผมใช้นะในการเก็บของอีเวนต์เนี้ยผมใช้ทีมทีมนะครับก็เป็นทีมที่ผมไม่ได้โชว์ในคลิปนะครับ ทีมทีมนี้ผมปรับปรุงลงเล่นเองเลยทีมทีมนะครับ ซึ่งผมใช้ทีมทีมนะครับในการลงเล่นแบตกลางนะครับ แบตกลางเลยขอแค่คุณมีไคโดครับ ไคโดตัวเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นไคโดของคุณเองหรือไคโดของเพื่อนครับ จะเป็นตัวเองหรือของเพื่อนก็ได้ครับ และก็นอกนั้นลูกเรือครับ ก็หาตัวละครที่เป็นตัวละครใหม่ๆ ที่มันจะเพิ่มของ drop ใส่เข้าไปนะครับ แค่นั้นเลย แล้วคุณก็เอาไปลงแบตกลางครับ ลงแบตกลางได้ทั้งด่านของลูฟี่และด่านของหนวดดำนะครับ ลงแบตกลางไปเรื่อยๆครับ ผมก็นั่งลงไปแค่ประมาณ ห้า ชั่วโมงครับ ประมาณ ห้า ชั่วโมงเองนะ ผมก็เก็บครบ สามร้อย ชิ้นครับ ชิ้นส่วนแผนที่นะครับ ชิ้นส่วนแผนที่ สามร้อย ชิ้นหน้าตาก็จะมีประมาณนี้เนาะ ไหนว่า อ่า อันนี้ครับ ชิ้นส่วนแผนที่สีม่วงครับ สามร้อย ชิ้นครับ แล้วก็สีทองครับ สามร้อย ชิ้นนะครับ ก็ลงมาเก็บกันเนาะ ซึ่งด่านก็ด่านด่านนี้ นี่ครับ ด่านนี้ครับ ก็มีด่านของลูฟี่กับด่านของหนวดดำนะครับ ก็แนะนำว่าให้จัดทีมประมาณผมและลงแบตกลางเนาะ แบตกลางคือ ยี่สิบ พลังงานนะครับ คือมัน drop ง่าย ด่านก็ผ่านง่าย แค่คุณมีไคโดตัวเดียว หรือเพื่อนไคโดตัวเดียวก็ผ่านได้ทั้งหมดแล้วนะครับ โอเค มาเปิดตั๋วฟรีกันเลย ซึ่งตั๋วฟรีนั้นรู้สึกว่าจะมีตั๋วสีแดง ตั๋วสีแดงก็คือตั๋วเอาไว้หาตัวละครหกดาว สองใบ และก็มีตั๋วสีทอง ตั๋วสีทองเนี่ยน่าจะประมาณ สิบ กว่าใบเนาะ แล้วก็มีตั๋วพิเศษครับ เป็นตั๋วหาตัวละคร support ซึ่งเอาจริงๆนะ ของรางวัลที่ผมคิดว่าดีโคตรๆเลยก็คือตั๋ว support ครับ เพราะตั๋ว support นั้นตัวละคร support มันเป็นตัวละครพิเศษที่จะหาได้เฉพาะกาชา support เท่านั้น ซึ่งครั้งนี้มันแจกด้วย ถือว่าแจ่มมากๆครับ โอเคมาเปิดกันเลย เริ่มจากใบแรกครับ ใบแรกก็คือตั๋วสีทองธรรมดานะครับ โอเคมาเปิดกัน ซึ่งตั๋วสีทองครับคือตั๋วที่จะการันตี ห้า ดาวหรือ สี่ ดาว แต่ก็มีโอกาสที่ตั๋วสีทองนั้นจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ มีโอกาสนะที่ทองจะเปลี่ยนเป็นแดงนะครับ ใบแรกมา ซึ่งผมก็ไม่หวังเยอะแหละ ตัวทองเนี่ย เพราะตัวละครห้าดาวผมมีเกือบครบและทั้งเกมเนี่ย ก็ไม่หวังมากแหละ <laughs> ก็ถ้าได้มาผมก็คงจะเอาไปอัพกงอัพเกรดกินกันเอง อัพอาร์บีลงอาร์บีละอัพ support เนาะ แต่ความหวังที่จะได้ตัวละครใหม่ๆก็หวังน้อยแหละ <laughs> ถ้าจะหวังจริงๆก็อาจจะไปหวังกับพวกตัวแดงดีกว่า ใบที่สอง ไป ถ้าห้าดาวใหม่ๆห้าดาวใหม่ๆก็ขอพวกเอ่อนามิร่างใหม่ก็ได้นะ เซโทมารุ เด็กตาสมบูรณ์ <laughs> ใบที่สาม ใบที่สามป้าย ดูสิตัวทองเนี่ยจะได้ห้าดาวใหม่ๆสักตัวไหม ป้าย ใบสาม โรบินจังของภาคสแตมปีดนะครับก็มีแล้วโรบินจังสแตมปีด ใบที่สี่ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผมคิดว่าค่อนข้างจะคุ้มนะได้ตั๋วทองมาเยอะแบบนี้จะได้หาตัวละครที่เอาไปใส่เอาไว้เป็นลูกเรือได้ แกสตาลิโนครับซีซ่า ไปที่ห้า คือแจกเยอะอยู่นะอ่าอีเวนต์นี้แจกตั๋วประมาณสิบกว่าใบตั๋วทองและก็ตั๋วแดงประมาณสองใบนะครับแล้วก็มีแจกเพชรอีกประมาณ หกไอ้สามสิบ สามสิบหกเม็ดครับประมาณสามสิบหกเม็ดนะครับก็ถือว่าเยอะนะ นี่ก็มีแล้ว ใบที่เท่าไหร่นะห้าหกหกใช่ไหม ใบที่หก <laughs> ความจำสั้นเหลือเกิน <laughs> แค่นี้ลืมแล้ว ขอใหม่ๆดิขอใหม่ๆหน่อยสิตัวละครห้าดาวใหม่ๆรู้สึกว่าตัวละครห้าดาวที่ผมขาดนะตัวละครเก่าๆอ่ะ คีเอมอนผมขาดคีเอมอนสีฟ้าขาดมานานและขาดมาประมาณปีกว่าแล้วคีเอมอนสีฟ้าเนี่ย ยังไม่ได้เลยคีเอมอน กับอุซบอุซบภาควานโนะโอ้โหมันเป็นตัวละครที่เป็น key หลักสำคัญในหลายๆด่านนะอุซบของภาควานโนะเนี่ยแต่ผมก็ยังไม่มีเลยขออุซบภาควานโนะแล้วกันอยากได้อุซบภาควานโนะ มา โคโคไดแอนด์อามิสเตอร์ อะไรนะ มิสเตอร์ออซันเดย์หรือโรบินจังนะครับก็มิสเตอร์ซีโร่ and มิสเตอร์ออซันเดย์ แล้วก็ใบต่อไปลืมแล้วใบที่เท่าไหร่เนี่ย อุซบวาโนะ จงมา นามิจังครับร่างฉลอง ยี่สิบ ปีวันพีช นามิจัง ยี่สิบ ปี ต่อไปมันจะมีอะไรที่มันรู้สึกทำให้ตื่นตรงตื่นเต้นบ้างไหมเนี่ยคลิปเนี้ย <laughs> รู้สึกมันเนืองๆมากๆเลยนะ ขออะไรที่มันดูตื่นเต้นหน่อยสิ สักตัวหนึ่งก็ได้ ให้มันแบบเร้าใจกันหน่อยอะ เพโลนาเพโลนาร่างไหนนะวะเพโลนาร่างเก่าสีม่วงเนาะเออ ช่วงนี้ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้เปิดได้เพโลนาเนี่ยเยอะมากๆเลยรู้สึกว่าในคลังเนี่ยจะมีประมาณ ห้าตัวแล้วมั้งเพโลนาสีม่วงเนี่ย อ้าวสองตัวเองเหรอ <laughs> สองตัวเองนี่หว่า และที่ผมจำได้ผมเปิดได้ตัวละครอะไรวะลืมเว้ยโอ้ช่างมันเถอะมาเปิดต่อทำไมรู้สึกมันได้เพโลนาเยอะแต่พอเปิดแล้วมีแค่สองตัวเอง สงสัยเบอร์แล้วมั้ง <laughs> มาใบต่อไป เบอร์สงสัยเบลอลืม มา อะไรก็ได้ให้มันตื่นเต้นเร้าใจหน่อยสิไอคลิปคลิปเนี้ย ชอปเปอร์คุงชอปเปอร์คุงร่างรู้สึกว่าจะเป็นพวกอ่าร่างพิเศษอ่าดรีมอ่าใช่ชอปเปอร์ดรีมเป็นซีรีส์ของพวกตัวละครดรีมนะครับ ไปต่อไป ซึ่งเกมเกมนี้ตัวละครค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับรวมๆกันนะรวมๆกันอ่าพวกตัวละครสี่ดาวห้าดาวหกดาวเนี่ยมีอยู่ที่ประมาณ สองสามพันตัวได้ประมาณอุ้ยใบทองเปลี่ยนเป็นแดง ตัว S S มัดอาคีครับก็เป็นตัวละครค่อนข้างจะเก่ามากๆถ้าเอาไปเล่นในในด่านปกตินั้นค่อนข้างจะไม่ได้เก่งมากมายนะไม่ได้เก่งเลยแต่ถ้าเอาไปลงเล่นในโหมด พี วี พี เก่งครับ พี วี พี เก่งแต่ด่านปกตินั้นค่อนข้างจะธรรมดามากๆเนาะ S หกดาวมันเป็นตัวละครค่อนข้างจะเก่าครับ อ่า number ของ S อยู่ที่ห้าร้อยหกสิบกว่าๆซึ่งในปัจจุบันนี้ number อยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย สามพัน ไปแล้วครับ ซึ่งหมายความว่า S นั้นคือตัวละครที่ออกมาตั้งแต่สมัยเกมเปิดใหม่ๆครับปีแรกๆนะครับค่อนข้างจะเก่ามากๆเลย ซึ่งตัวละครเก่าๆเนี่ย ก่อนที่จะอัปเกรดอัปเดตเวอร์ชันสิบมาเนี่ยตัวละครเก่าๆนั้นก็อาจจะเล่นไม่ได้แต่ในปัจจุบันนี้พอมีโหมดของ พี วี พี เข้ามา ทำให้ตัวละครเก่าๆบางตัวนั้นค่อนข้างจะเก่งมากๆในโหมด พี วี พี นะครับอย่างเช่นพวก S อ่าพวกคิสลูหกดาวบวก S หกดาวบวกประมาณนี้ สอง สองตัวละครนี้ค่อนข้างจะเก่งมากๆนะครับในโหมด พี วี พี นะครับ ชอปเปอร์คุงของภาค Stampede ใบต่อไป เปิดเยอะเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยคลิปคลิปเนี้ย ซึ่งไอ้เจ้ากาอากาชาเนี่ยตอนนี้ผมก็เปิดกาชาหลังไมค์ไปอีกประมาณ รู้สึกว่าจะ อีกประมาณร้อยกว่าเพชรได้อะ <laughs> คือตอนนั้นผมเปิดในคลิปผมเปิดไปสามร้อยเพชรใช่ไหมและหลังไมค์ผมก็เปิดไปอีกประมาณร้อยเพชรแต่ตัวละครใหม่ๆผมก็ได้มาตัวเดียวเองก็คือมิงโก้ ตัวละครเดียวเลย อาโดฟามิงโก้ห้าดาวส่วนหกดาวใหม่ไม่มีเลยสักตัว ไม่มีเลยนะไอกาชาเนี่ย rate rate สามเท่าเนี่ย <laughs> rate สามเท่าแต่มันเป็น rate ตัวละครซ้ำซะมากกว่านะ โอ้โหเปิดเยอะเหลือเกินมาต่อไป อะไรก็ได้ให้มันว้าวๆหน่อยสิ ทองเปลี่ยนเป็นแดงก็ได้ อืมเทเบิลเทเบิล ต่อไป เมื่อไหร่จะไปถึงตั๋วแดงเนี่ย <laughs> เปิดเยอะเหลือเกิน ขอ ว้าวๆหน่อย เออว้าวจริงไงซันจิหน้าว้าวเลย <laughs> ซันจิภาค อา สองปี time skip นะครับก็หลังจากไปฝึกฝนมาเนาะเป็นซันจิร่างหลังจากสองปี time skip นะครับ อันนี้คือตั๋ว พิเศษเหรอ ตั๋วตัวละครพิเศษตัวละคร special มา ดูซิตั๋วนี้จะได้ตัวละครอะไร ตัวพิเศษ มา พิเศษตัว อ่า ตัวนี้เหรอ มันพิเศษยังไงวะ มันพิเศษยังไงวะเป็นไง เพิ่มพลังโจมตีให้กับสายกล้าม หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่า สาม turn อ้อพิเศษตรงที่ว่า buff พลังโจมตีให้กล้ามได้สาม turn อ้อ แค่เนี้ย <laughs> พิเศษโอเคแค่เนี้ย buff ให้สาม turn แต่ก็อ่ะก็ถือว่าดีโอเคตัวพิเศษใบที่สองมา พิเศษใบแรกก็เป็นแบบว่าพิเศษธรรมดาไม่ใส่ไข่ ใบที่สองนี้ขอเป็นแบบว่าพิเศษใส่ไข่เพิ่มข้าวด้วยนะมา ใบที่สองพิเศษ มา มาดูกันซิตัวละครตัวนี้จะพิเศษยังไง เป็น support ใช่ไหมอ่าใช่ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครพิเศษด้าน support นะครับ support ค่อนข้างจะดีเลยส่วน skill ไม่ตาย ก็ดูธรรมดาแต่ support นะเป็น support พิเศษเนาะหมายหมายความว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร support นะครับที่สามารถหาจากกาชา support เท่านั้นคุ้มอันนี้คุ้มแต่ไอตัวแรกนะมันคือตัวละครน่าจะเป็น แอล อาร์ อาร์ ที่เก่าๆเนาะ นี่คือใบแดงเดี๋ยวก่อน เปิดตัวเปิดตั๋วพิเศษกันหมดก่อนครับ ตั๋วห้าดาวพิเศษก่อน เดี๋ยวค่อยไปเปิดตั๋วหกดาวเนาะ มาตั๋วพิเศษอีกหนึ่งใบโอ้ ออกเป็นสีแดงแฮะ เมาโก้แอนหนวดขาวครับ ก็เป็นตัวละครที่ผมมีแล้ว แต่ก็ถ้าใครที่ได้มา ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผมก็แนะนำนะครับว่าให้ปั้นดูนะ เพราะตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะดีและมีประโยชน์มากๆ คือมันถึก มันคือตัวละครค่อนข้างจะถึกมากๆ มี skill ในการอ่า เปลี่ยนลูกแก้วได้ แล้วก็สามารถฮิวเลือดได้นะครับ แล้วก็ damage ค่อนข้างจะดีใช้งานได้อยู่ค่อนข้างจะเก่งนะครับมอโก้แอนโนดขาว ได้มาลองปั้นเล่นดูนะ เก่งนะครับ เป็นลูกเรือก็ได้เป็นกัปตันก็ดีนะครับ แล้วก็กาชาเอ้ยแล้วก็ตั๋วพิเศษใบสุดท้ายครับ คือตั๋วพิเศษอย่างเงี้ยขอเป็นตัวละครพิเศษแล้วกันนะ อย่าออกเป็นใบแดงเลย มันไม่คุ้มอ่ะ มา ว้าว อันนี้ว้าว น้องตาย น้องตาย support ครับ ผมอยากได้มากๆเลยนะ ตั้งแต่กาชา support มันมาอ่ะ น้องตาย support สามารถ support ให้กับพวกนามิวันด้าได้ อ๋อพุดดิ้ง เอ้ย เอ้ย skill โอ้ skill ดีด้วยเนี่ย ตัวละครนี้ค่อนข้างดีเลยครับ อันนี้ว้าว ค่อนข้างจะคุ้มเลย ได้น้องต่าย support มา ว้าว คุ้มแล้ว <laughs> แล้วก็ต่อไปครับสองใบสุดท้ายสองใบ เอ้า ไม่ใช่แล้ว <laughs> ตอนแรกที่ผมคิดว่าผมเปิดตั๋วตัวละครพิเศษครับ ผมเปิดผิด ไอ้ที่มันได้มอโก้แอนโนดขาวนั้นคือผมเปิดตั๋วที่ได้หกดาว โอเค หมายความว่าเมื่อกี้นี้คือตั๋วหกดาวเปิดไปแล้วหนึ่งใบซ้ำฮะ <laughs> ตั๋วหกดาวซ้ำหนึ่งใบ และนี่คือตั๋วตัวละครพิเศษครับ ผมกดผิดเมื่อกี้นี้เนาะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะเปิดตั๋วตัวละครพิเศษก่อน แต่ได้ไปเปิดตั๋วหกดาวก่อน นี่คือตัวละครพิเศษครับ โคล่าร่างไหนวะ โคล่า แอล อาร์ อาร์ แน่นอนมีดียังไงเอ่ยโคล่า อืม skill ก็ใช้งานได้อยู่นะ ก็ถือว่าอ่ะแจ่มอยู่ครับ ก็เป็นตัวละคร แอล อาร์ อาร์ หรือตัวละครพิเศษเนาะ แล้วก็ใบสุดท้ายครับ ใบสุดท้ายก็คือตั๋วการันตีหกดาวหนึ่งตัว ตั้งสมาธิขอตัวละครหกดาวใหม่ๆหน่อยนะหกดาวใหม่ๆ อยากได้ไอ้นี่แหละอาไอ อาลองกลุ่ม อยากได้อาลองกลุ่ม นะนะ หกดาวอาลองกลุ่ม มา สุดท้ายแล้วมา อาลองกลุ่ม ซาโบสีเขียวครับทำไมไม่ออกเป็นสีแดงฟ้าถ้าออกเป็นสีแดงจะว้าวกว่านี้นะ ซาโบสีเขียวตัวละครตัวนี้ก็ถ้าในปัจจุบันนี้เอาไปเล่นเป็นลูกเรือดีกว่า skill ของมันนั้นการ buff ค่อนข้างจะ buff ดีนะครับ buff มีการ buff อะไรบ้างนะ buff ล็อกเชนกับ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วค่อนข้างจะแจ่มนะครับ เอาไว้ buff ดีกว่านะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ การเปิดตัวฟรีจากอีเวนต์ล่าสมบัตินะครับ ก็อืมถือว่าครั้งนี้คุ้มอยู่นะครับ เพราะมันมีตั๋วที่เป็นตั๋วตัวละครพิเศษตัวละคร support ด้วยถือว่าครั้งนี้อีเวนต์ครั้งเนี้ยแจกค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งคำว่าเยอะก็คือมันแจกตัวละคร support ด้วย ไอ้พวกตัวละคร support ตัวละครพิเศษที่เปิดแล้วมีควันออกมาพวกนั้นน่ะ คือตัวละครหายากนะครับ ผมคิดว่าไอ้พวกนั้นน่ะหายากกว่าหกดาวอีกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเปิดตั๋วและได้พวกตัวละคร support หรือตัวละครที่ออกมาเป็นควันๆแนะนำอย่าขายทิ้งเด็ดขาด <laughs> บางคนขายไปผมบอกเลยนะครับว่าตัวละครพวกนั้นน่ะ หายากกว่าหกดาวอีกนะ เพราะพวกตัวละครที่ปลดออกมาเป็นควันๆนั้น มันเปิดได้จากกาชาเฉพาะเจาะจงของมันเท่านั้น ซึ่งมันหายากและนานๆทีจะมานะครับ เพราะฉะนั้นครับ ห้ามขายทิ้งเด็ดขาด กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับที่ติดตามคลิปนะ สวัสดีครับ